ไหม น่าจะเห็นชัดเจน มาตามเหตุตามปัจจัย เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตจัด <laughs> อย่างนี้ น่าจะมองไม่เห็น <laughs> ต้องเงยหน้าขึ้นหน่อย เงยกล้องขึ้นหน่อย จะได้เห็นหน้า เงยกล้องแล้วจะเห็นหน้า เข้าขยับเข้ามา ขยับมาใกล้อีกนิดจะเห็นไหม <laughs> ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่เป็นไรละ ยังไงก็เป็นอย่างนี้แหละ เอาวันนี้ ถ้ามานี่ก็ <coughs> มาตามเหตุตามปัจจัยนะ ก่อนที่จะแสดงธรรมก็มาประคองไว้ตรงเครื่องหมายธรรมจักร เราจะขับเคลื่อน ธรรมะตามเจตนารมณ์ของเราพุทธะ เราก็เจริญจิตตภาวนาสักครู่หนึ่ง เพื่อให้จิตของเรานี้บริสุทธิ์ เวลาที่แสดงธรรมจะได้ใช้ธรรมะที่บริสุทธิ์ ลืมตาขึ้นมาแล้วกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีนะคุณโยม นี่พุทธานี่มาวันนี้ มา แสดงธรรม ตามเหตุตามปัจจัย ก็มีFC ของน้องไนนะ เข้ามาคอมเมนต์ เยอะแยะมากมาย ตรงที่ว่าเรื่องของการป่วยทางจิตนี่ อันนั้นก็มาคอมเมนต์มากมาย ให้เห็น นี่ก็ดีอย่างนี้แสดงว่าสนใจธรรมะ ถึงแม้ว่าจิตจะเป็นอกุศล ใช้ธรรมะที่เรียกว่าธรรมะสกปรกแต่จิตก็เป็นกุศลพอสมควร แต่บางคนก็จิตไม่เป็นกุศลก็โพสตามสภาวะจิตสภาวะธรรม คราวนี้นี่มี FC ของน้องไนนะ ใช่ FC ไหมล่ะจิต ถ้าเป็น FC ของน้องไนก็ดีไปนะแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร แต่น่าจะเป็น FC ของน้องไนล่ะนะเพราะว่าเวลานั่นก็จะแสดงความคิด ไปทางฝั่งของน้องไนนะว่าน้องไนคือธรรมะของแท้ของจริง อย่างนี้ ก็น่าจะเป็น FC หรือผู้ที่เชื่อและศรัทธาในธรรมะของน้องไนท์ <laughs> ก็มาท้า พระ ศรีอ่าน ว่า มาสิให้พระศรีอานมา สนทนาธรรม กับน้องไนท์จะได้รู้ว่าธรรมของใครคือของแท้ของจริง นี่อย่างนี้ พระศรีอานตอน แรกนี่ก็ไม่คิดอยากจะมาอะไรหาเรื่อง หาเรื่องหาราว ปล่อยผ่านไปแล้ว แต่คราวนี้มันปล่อยผ่านไม่ได้ มีคุณโยมอยู่ท่านหนึ่ง มาโพสต์นะ น่าให้ข้อคิดดีมากเลยว่า การที่ เป็นอย่างนี้ จะมีพวก18มงกุฎไปหาผลประโยชน์กับน้องไนท์ได้ ก็คือใช้เด็กหาผลประโยชน์หาผลประโยชน์ใส่ตน พุทธะเริ่มเอะใจว่าเอ๊ะนี่มันก็อาจจะเป็นไปได้ ประกอบว่าวันนี้ มีนักบวชรูปหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นนักบวชลัทธิไหน ปรงผมนะ ใส่ห่มชุดแดงๆแต่ว่าเวลาแสดงธรรมก็นั่งเก้าอี้หมุนไปหมุนมา มีคนเข้าไปกราบนมัสการอะไรเยอะแยะ สาธุสาธุ <laughs> พุทธะเห็นแล้วล่ะแล้วก็ดูอาการ นี่แหละพวก18มงกุฎลักษณะมันเป็นอย่างนี้ มันเข้ามาโหนกระแสน้องไอซ์นะน้องไนซ์นะ เข้ามาโหนกระแสน้องไนซ์ นี่ดูก็รู้นะว่านี่แหละพวก18มงกุฎ เห็นประคำที่ใส่เป็นประคำสีดำพุทธะเคยบอกแล้วว่าพวกที่ใส่ประคำสีดำนี่ มักจะอวดอุตริ มักจะชอบอภินิหาร แล้วมันก็จริงด้วย ไอ้พวกนี้นี่มันชอบเรื่องอภินิหาร ไปหลงเจ้าแม่กวนอิมบ้างไปหลง จี้กงจี้เกงอะไรก็ไม่รู้ พระภิกษุสงฆ์ ที่เป็นฝ่าย อื่นที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย มีเยอะมากมายนะเรียกเป็นลัทธิก็ได้ ลัทธิจี้กงอย่างนี้ก็ได้ บอกว่า ปฏิบัติธรรม ของพุทธะนี่พวกนี้ก็บ้า บ้าไปกันใหญ่ จี้กงเสด็จลงมาประทับร่างประทับร่างอย่างนั้น มันมีเหรอ ร่างกายมนุษย์มันโสโครก ถ้าเป็นอรหันต์แล้วอยากจะมาสวมใส่เสื้อผ้าโสโครกเหรอ ถ้าคุณโยมไม่เข้าใจก็ลองนึกถึงร่างของมนุษย์นี่เปรียบเสมือนเสื้อผ้าที่ เอาอุจจาระหมาอุจจาระแมวอุจจาระมนุษย์มา ทามาป้ายไว้อย่างนั้น ร่างกายของมนุษย์มันเป็นอย่างนั้น อรหันต์นี่จะไปใส่เสื้อผ้าที่มันเปื้อนขี้ม้าขี้แมวขี้คนไหมล่ะ ไม่ต้องเป็นอรหันต์ละเป็นคนธรรมดานี่แหละ จะไปใส่ไหม ถามหน่อย ไม่นะ อรหันต์เป็นผู้มีปัญญาแล้วไม่มาประทับร่างใครแล้ว นี่พวกนี้เนี่ยพวกใส่ประคำสีดำๆนี่ พวกนี้ก็บอกตนเองแล้วว่าธรรมะที่ตนเองใช้เป็นธรรมะ สกปรก พุทธแสดงธรรมะสกปรกอย่าหาธรรมคนเข้าไปดูน้อยนะ <laughs> ธรรมะสกปรกอย่าหาธรรมคนเข้าไปดูน้อย ไอเนื้อหาธรรมนี่ใช้ธรรมะของพุทธะใช้ธรรมะของเราพุทธะนี่หมูมันเยอะมาก ก็ฟังดูเออใช่ฟังดูเออใช่ ใช่ไปเรื่อยๆแต่พอเขาใส่ธรรมะที่สกปรกเข้าไปนิดเดียวเท่านั้นแหละ ไอ้คำว่าใช่ใช่มันเพลินไงพอเขาใส่ธรรมะสกปรกเข้าไปเราก็บอกว่าใช่อย่างนั้น นั่นแหละมันสกปรกธรรมะสกปรกอย่าหาทำ พุทธธรรมวิดีโอเทปไว้ย้อนไปดูนิดเดียวนะเมื่อคราวที่แล้วเห็นว่าไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่ว่าธรรมะที่บอกว่า นี่แหละเป็นจิตเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งนี่คนสนใจเข้าไปฟัง เหมือนกันละนักบวชลัทธินี้รูปนี้นักบวชรูปนี้ก็เข้าไปฟัง ที่พุทธะได้เทศนาไว้แต่ฟังแล้วไม่เกิดปัญญา ฟังแล้วยังไม่เกิดปัญญาฟังแล้วยังเกิดมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นที่ผิดพลาดไป นี่อย่างนี้ ประจวบกับมี FC ท้าทายเข้ามาว่าพระศรีอานมาสิ มาสิมาสนทนาธรรม กับน้องไนซ์ดู ก็เลยบอกว่าอ่ะยินดีรับคำท้าของ FC ทุกตัวทุกตนที่ว่า อยากให้พระศรีอานไปสนทนาธรรมกับน้องไอซ์ น้องไนซ์ ก็มาได้นะมาที่กรุงเทพนะ ศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพมาเจอกันที่กรุงเทพนัดสถานที่ เป็นสถานที่แห่งธรรมอะไรก็ได้ จะเป็นวัดเป็นวาก็ได้จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ได้ อย่างนี้ ก็นัดกันมา แล้วก็มาสนทนาธรรมกัน จะได้รู้ว่าใครคือพุทธะที่แท้จริง จะได้สิ้นสงสัยความเป็นพุทธะ เราจะได้รู้ว่าพุทธะที่แท้จริงเป็นอย่างไร แต่ว่าน้องไนท์นี่ยังเป็นเด็กอยู่ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่พามา ให้คุณพ่อคุณแม่นั่นแหละพามา ผู้ปกครองนั่นแหละพามา จะได้สอนผู้ปกครองไปด้วยว่าควรจะทำอย่างไร ไม่ควรจะเอาเด็กมาหาผลประโยชน์ ไม่ว่าผลประโยชน์นั้นจะเป็นเรื่องของศรัทธา ไม่ว่าผลประโยชน์นั้นจะเป็นความสุขที่เรียกว่าโลกียสุข แสวงหาความสุขใส่ตัว ที่เป็นโลกียสุขไม่รู้ตัว จากคนมาศรัทธามานั่งกราบมานั่งไหว้นั่นแหละ แล้วไปขึ้นเวทีไปนั่งให้คนอื่นเขากราบเขาไหว้ไม่เอา เป็นคุณพ่อคุณแม่มีกิเลสนะ แล้วอ้างว่าลูกเป็นเทพ ไปนั่งเก้าอี้บนเวที คนอื่นเขาอยู่ข้างล่างนั่งพนมมืออยู่ข้างล่าง ตัวเองเป็นผู้มีกิเลสหนาแพ้ให้คนอื่นพนมมือ บอกว่าคนอื่นเขาไหว้ น้องไนส์แต่ตัวเองยังเสนอหน้าขึ้นไปนั่งอย่างนั้นมันไม่ถูกไม่ควร ดังนั้นถ้าน้องไนส์ผู้ปกครองพามาแล้ว ให้น้องไนส์ขึ้นเวทีกับพุทธะเพียง2 ต่อ 2 เท่านั้น เพียง2 ต่อ 2 สนทนาธรรมกัน2 ต่อ 2 อยู่กันคนละ ฟากก็ได้ อย่างนี้ ยินดีที่จะรับคำท้าเพื่อที่จะได้แสดงธรรมให้เห็นตัวเห็นตนว่า พุทธะที่แท้จริงคืออะไร ราศีอานนี่ยินดีรับคำท้าเพื่อโปรดน้องไอซ์น้องไนส์ ให้กลับคืนสู่ธรรมของเหล่าพุทธะ ส่วนน้องไนส์เองก็คิด ไปสิว่าในเมื่อตนเองเป็นผู้ที่จะมาช่วยเหลือสรรพสัตว์ ก็ให้คิดว่าพระศรีอานคือสรรพสัตว์ ที่ต้องได้รับการช่วยเหลือ จะมาช่วยเหลือพระศรีอาน ก็ได้ จะมาช่วยเหลือพุทธะก็ได้ ต้องช่วยเหลือต้องแสดงธรรมให้รู้ตัวหน่อยว่า เราไม่ใช่พุทธะที่แท้จริง ก็คิดไปในทางกลับกัน มีเมตตามาแสดงธรรม ให้กับคนแก่คนหนึ่ง ที่รู้ธรรม ที่อ้างตัวอ้างตนว่าเป็นพระศรีอานจะได้กลับตัวกลับใจนี่น้องไนส์ ก็คิดในมุมนี้ จะได้มาด้วยว่ามีเมตตาสูงจะได้มาคิดในมุมนี้เสีย จะได้มาพบกับพระศรีอานได้ คิดกันไปคนละมุมนะอย่างนี้พระศรีอานก็คิดจะเมตตาช่วยเหลือน้องไอซ์ น้องไนส์ เพื่อให้หลุดพ้นจากพวก18มงกุฎ พวกที่คอยจะมาแสวงหาผลประโยชน์กับเด็ก นี่คือพระศรีอานก็คิดจะช่วยน้องไนส์อย่างนี้ เสียดายบุคลากรน้องไนส์นี่ ถ้าเกิดว่ามาถูกทางพุทธะก็บอกไปแล้วเรื่องธรรมะสกปรกอย่าหาทำให้มาบวชเนนเสีย นี่ก็บอกทางชี้ทางไว้ให้แล้ว รับคำท้าของ FC ทุกตัวทุกตนนะที่มาแสดงตัวแสดงตน ในช่องของพุทธะ รวมทั้งไอ้นักบวชที่เป็นนักบวช เกาะกระแส ของเด็กหาผลประโยชน์หา FC เพิ่มจากการที่ เข้ามาในช่องของเด็ก นี่ไอ้นักบวชรูปนั้นมานั่งฟังด้วยก็ได้ที่พุทธะพูดนี่เพราะว่า เป็นถึงนักบวชแล้วอ้างว่าใช้ธรรมะของพุทธะด้วยมันน่าหนักหนา มันน่าหนักหนาไป บอกว่าจี้กงคืออรหันต์ นี่อรหันต์มาประทับร่างคนนู้นประทับร่างคนนี้มันสกปรกธรรมะสกปรก แล้วจี้กงเป็นอรหันต์จริงหรือไม่มันก็ไม่รู้มันเกิดกันคนละยุค บอกแล้วว่าอย่าไปยืนยันใครว่าเป็นอรหันต์ นี่พระพุทธเจ้าเองพูดไปนี่บางทีท่านต้องระวังด้วยซ้ำไป ตามเหตุตามปัจจัยเลยทีเดียว จิตยังไม่ถึงความเป็นอริยบุคคลแถมยังมีมิจฉาทิฏฐิแถมมีธรรมะที่สกปรก FC ก็ไปสาธุสาธุดีจังเลยเจ้าค่ะ ดีจังเลย ท่านมานี่มาช่วยเราแท้ๆมาช่วยให้เราจมลงจมลง มาช่วยทำลายธรรมะของเหล่าพุทธะให้เสื่อมไป มาช่วยกันทำลายธรรมะของเราพุทธะแล้วก็แสดงธรรมะที่สกปรกแทน คนที่เขาศรัทธาต่อพุทธะเขาก็เอาธรรมะสกปรก เข้าไปฝังอยู่ในจิตวิญญาณไม่รู้ตัว มันก็หาทางหลุดพ้นไม่ได้ มันก็หลงโลกียสุขเสพแต่โลกียสุขกันแล้วก็หลงอวิชชากัน ก็เกิดแล้วเกิดอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ในวัฏฏะที่น่าสงสารเช่นนี้แหละ วันนี้พุทธะมาฝากธรรมไว้ ยินดีรับคำท้าของ FC น้องไนท์ทุกตัวทุกตน นะอย่างนี้นะ วันนี้นั่งอยู่นี่ อารมณ์พัดสบาย <laughs> เจริญพร มีเสียงกระดิ่งนะบางคนนี่ไม่ได้ฟังกระดิ่ง มีเสียงกระดิ่ง มัวแต่คิดอกุศลมันเลยลืมเสียงกระดิ่งใครคิดกุศลก็ได้ยินเสียงกระดิ่งระหว่างที่พุทธแสดงธรรม มาวัดกันง่ายๆ <laughs> เพราะว่ามีสติระลึกรู้กระดิ่งนี่เป็นกระดิ่งเตือน หรือดึงสติ ให้กลับมานะ ใช้เสียงนะรูปเสียงคือรูป นี่อย่างนี้ น้องไนท์มาแล้วก็มานะน้องไนท์มา พุทธะจะได้ช่วยน้องไนท์ให้กลับคืนสู่ธรรมมาเถิด มาเจอพระศรีอริยเมตไตรพระองค์จริงๆเนี่ยแหละ ที่น้องไนท์บอกว่าเดี๋ยวจะมีพระศรีมามีพระศรีมานะ น่าละมาเจอพระศรีอริยเมตไตรพระองค์จริงๆถ้าน้องไนท์บอกนี่ไม่ใช่พระศรีอริยเมตไตร น้องไนท์ก็คิดในมุมของน้องไนท์โอ้มาช่วยเขาหน่อยเขาเป็นคนแก่ ที่หลงทางไป เราต่าง ก็คิดอย่างนี้ ถ้าไม่คิดอย่างนี้ จะมาช่วยไหมไม่มีทาง แต่ถ้าเกิดว่ากลัวว่าพระศรีอานจะ จับได้ว่านี่เป็นธรรมะ สกปรก กลัวพระศรีอานจะจับได้ว่าไม่ได้รู้ธรรมจริง ก็อย่ามาน้องไนซ์อย่ามาบอกคุณพ่อคุณแม่น้องไนซ์กลัวเสียเหลือเกิน ไม่เอาเดี๋ยวเขารู้ว่าน้องไนซ์ไม่ใช่ของจริงอย่างนั้น คุณพ่อคุณแม่ก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวเจอของจริงแล้วลูกจะทำอย่างไร อาจจะเป็นปัญหากับลูกได้ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวพระศรีอานไม่คิดที่จะทำให้ใครต้องเดือดร้อนด้วยธรรมะของพระศรีอาน มีแต่จะแสดงธรรมให้กลับคืนสู่ธรรมของเหล่าพุทธะ ผิดพลาดไปแล้วก็ให้มันผิดไป แต่ไม่ใช่ผิดไปแล้วก็หลงหลงแล้วยังพาคนอื่นหลงไปอีก อันนี้ละมันเรียกว่าจะพากันไปสู่เส้นทางแห่งความชิบหาย เป็นเส้นทางที่สกปรกเป็นธรรมะที่สกปรกอย่าหาทำ นี่อย่างนี้ ธรรมะที่แสดงจะได้เป็นธรรมะที่บริสุทธิ์ พระศรีอานจึงได้บอกไว้ว่าคารวาสนะอย่าแสดงธรรม ถ้าคารวาสแสดงธรรมมันจะกลายเป็นธรรมะสกปรกไป เพราะว่าจิตยังมีกิเลสไม่รู้ตัวนั่นแหละมันถึงได้สกปรก ขนาดเป็นนักบวชแล้วนี่ระดับโสดาบันสกิทาคามีนี่ก็ยังไม่ให้แสดงเลย พระศรีอานไม่อนุญาตให้แสดงธรรมถึงพระนิพพานนั้น มันปนเปื้อนกิเลสได้ธรรมะมันจะสกปรกได้อย่างนั้น เวลาจะแสดงธรรมนี่ต้องดูสภาวะจิตสภาวะธรรมของคน ที่แสดงด้วย เหมือนกับนักบวชที่มาแสดงห่มคล้ายๆกับ เป็นจีวรน่ะนะสีแดงนะ ไม่รู้ว่าไปนิกายอะไรเป็นนักบวชหรือเปล่า ไม่รู้จักนะพุทธะไม่รู้จักแต่เขารู้จักพุทธะนะ <laughs> พุทธะเพิ่งรู้นะว่ามีคนฟัง ช่องของพุทธะด้วย แล้วก็เอาไป ตีความ คราวนี้ฟังแล้วไม่เกิดปัญญานะฟังแล้วไม่เกิดปัญญาเหตุผลง่ายๆมิจฉาทิฏฐิสักกายทิฏฐิมานะทิฏฐิ ไอ้พวกเนี้ยละนะมันปิดตาอยู่ มันเลยมองไม่เห็นพุทธะละนะ แต่ก็ดี ก็จะได้รู้โอ้มีคนฟังช่องของพุทธะพอสมควร <laughs> เจริญพร พอฟังแล้วก็เอาไป คำว่าปรามาสนี่ใช้กับพระพุทธเจ้าไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปปรามาสผู้ใด บอกว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมปรามาสผู้อื่นให้ร้ายผู้อื่นจับผิดผู้อื่นไม่ใช่ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมด้วยความเมตตาให้กลับคืนสู่ธรรมที่บริสุทธิ์ ไม่อย่างนั้น มันจะมีหัวข้อธรรมขึ้นมาได้อย่างไรให้คนได้เรียนรู้ พระพุทธเจ้าท่านต้องยกตัวอย่างจากบุคคลที่ปฏิบัติผิด บุคคลที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง ไอ้พวกปฏิบัติผิดไอ้พวกปฏิบัติไม่ถูกต้องมันก็บอกว่าพระพุทธเจ้าปรามาสมันอย่างนั้นหรือ ไอ้พวกนี้มันใช้เดรัจฉานวิชาจนจิตมันจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว มนุษย์คือผู้ประเสริฐผู้รับฟังธรรมของ พระพุทธเจ้าได้นี่เป็นอย่างนี้ <laughs> เจริญพร เอาละมารับคำท้า มาเมื่อไร บอกมาอย่ามาช้านะพุทธะไม่ได้มีอายุยืน วันนี้ยังมีลมหายใจเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไม่หายใจแล้ว มาเร็วๆหน่อย มาเร็วๆหน่อย แล้วก็ มาที่กรุงเทพนะนัดสถานที่มาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรก็ได้ อย่างนั้นนะเป็นวัดเป็นวาก็ได้อย่างนั้นนะ มาเลยนะ แต่ พุทธะไม่ อยากให้ คนที่เป็น เรียกว่า FC อะไรอย่างนี้ ต้องเดือดร้อนเดินทางมาด้วย อยู่ห่างๆเดี๋ยวจะเอาวิดีโอมาวางไว้ ฝ่ายน้องไนส์ก็เอาวิดีโอไปวางได้ ฝ่ายของพุทธะก็เอาวิดีโอมาวางได้มีช่องนี่เราก็มีช่องของพุทธะเล็กๆก็เหมือนกับธรรมะเล็กๆธรรมะเพียงแค่หยิบมือเดียว พุทธะใช้แค่ธรรมะเพียงแค่ หยิบมือเดียว นะ หยิบมาจากปลายนิ้วสองนิ้วเนี่ยธรรมะแค่นี้พุทธะก็บรรลุธรรมได้เป็นถึงอรหันตพุทธะ เป็นถึงพระศรีอริยเมตไตรใช้ธรรมะนิดหน่อย ไม่มาก แต่ว่าถ้าเป็นน้องไนท์นี่คงจะใช้ธรรมะเยอะนะ <laughs> เจริญพรเป็นถึงลูกของพระพุทธเจ้าด้วยไม่ใช่หรือคงจะมีธรรมะติดตัวมาเยอะ เราก็มาดูกันว่าใครคือพุทธะที่แท้จริง จะได้สิ้นสงสัย เอาละ พุทธะ มา รับคำท้าของ FC น้องไนท์ ท้ากันมานัก พอพุทธะรับคำท้าแล้วจะกล้าไหม ถ้าไม่กล้าก็อย่าได้ไปหาประโยชน์จากเด็กอีก เตือนไว้เท่านี้ สุดท้ายนี้นะท่านที่มีจิตที่เป็นกุศล ก็ขอให้ท่าน ได้เข้าถึงธรรม ได้เข้าถึงบรมสุขบรมธรรม ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นสุข ทุกท่านทุกผู้ทุกคนทุกนามเทอญเจริญพรนะคุณโยม สุดท้ายคุณโยมเข้ามาฟังกันเยอะเลยนะตอนท้ายธรรมะสวัสดีนะคุณโยม ยังมีลมหายใจอยู่พุทธะก็จะแสดงธรรมต่อนะจ๊ะธรรมะสวัสดีจ้า